สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมรถพรวนดิน Honda นะฮะเป็นรถพรวนดินเล็กนะตั๊กแตนนะ Honda นี่ก็ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้อยู่ที่ 4,800 บาทรวมจัดส่งนะฮะคุณผู้ชมนะตัวเนี้ย เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการใช้งานให้ Honda เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าไปซ้ายไปขวาคือปิดนะเปิดคือตรงกลางนะครับถ้ากำ
แต่ไซส์เนี้ยกำลังน่า
อย่างนี้ กำอย่างนี้มันจะพวนนะครับ
จริง
ทีนี้อันนี้ก็คันเร่งแค่นั้นเองครับ
พูดถึงเจอ
พี่ดูตรงนี้ก่อนนะอันนี้ก็ก๊อกน้ำมันนะก๊อกน้ำมันนะปิด
มันน้ำไม่หลุมด้วยแต่มันไม่คิดแก้มันเยอะมันเหนื่อยหน่อย
นะครับเปิด นะฮะ เปิด นะแล้วก็สตาร์ทก็ดึงโช้คนี้แล้วก็ดึงสตาร์ทพอติดแล้วก็เอาโช้คเข้าแค่นั้นเองครับวิธีการเล่นเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะฮะ เอาติดง่ายไปไอ้ดิเอาใหม่ก่อนโอ้โห ดับก่อนดึงยังไงเมื่อกี้ไม่เห็นเดี๋ยวเผื่อพวกอุ้ยไม่อุ้ย <laughs> ประมาณนี้ครับพอเรากำตัวนี้มันถึงจะพวนนะพี่ๆนะเห็นไหม นี่มันจะหมุนละเพราะผมกำตรงนี้นะพอปล่อยปุ๊บมันก็หยุดนะครับ แค่นั้นเองครับอยากให้มันแรงพี่ก็เร่งตรงนี้ เบาก็เร่งตรงนี้ ดับเครื่องก็ดับตรงนี้ แค่นั้นเองฮะคุณผู้ชมครับง่ายๆครับ ตัวเล็กนะครับพับแฮนด์เก็บได้ เขาเรียกรถตั๊กแตนเนาะแบบนี้เนาะตั๊กแตน
แต่มันคนละเผ่าเดียว
เผาเดียวเผื่อใครสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะครับพี่นะ Honda รุ่น F210 นะครับเป็นเครื่องคว่ำ4จังหวะ มันพับได้ สวัสดีครับ